ครับสวัสดีครับ ก็ สองนายนะครับ ก็เอาขยะมาทิ้งครับ นี่ครับ รถคันเก่าคันเดิมผมครับเอาขยะมาทิ้ง นี่ครับ ก็ทิ้งที่นาตัวเองครับ ก็ นี่ครับ เตาถ่าน ดูบรรยากาศไอ้ทุ่งนาบ้านผมครับ นี่ครับ นี่เตาถ่านครับ ไอ้เตาถ่านเป็น ไอ้ เอาไว้ใช้ในบ้านครับ เป็นกิ่งมะม่วงนี่ครับนี่มะม่วงพวกนี้ที่แต่งกิ่งออกก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับ ก็มาเผาถ่านครับดีกว่าทิ้งเฉยๆครับ ดูข้าวครับ ดูข้าวครับ อย่างงามเลยครับ ก็ตอนนี้ฟ้าใกล้มืดแล้วครับนี่ ประมาณหกโมงแล้วครับ หกโมงกว่าแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับขี่คันเดิมมาครับ ก็ไม่มีคันใหม่ครับก็คันเดิมๆคันเดียวเนี่ยครับ ดูครับบ้านผม นี่ครับบ้าน ไปทางหลังแล้วครับ <laughs> นี่ครับพรุ่งนี้ว่าจะเอา ปลามาปล่อยนะครับ เนี่ยพรุ่งนี้ว่าจะเอาปลามาปล่อยที่ บ่อนี้ครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาปลาอะไรครับนี่ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้คิดได้ก่อนว่าจะเอาปลาอะไรครับ นี่ครับ ดูทุ่งนาครับ นี่ครับ นี่เตาถ่านครับ ครับอีสานบ้านๆครับ เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งครับ ก็ที่นาก็ปลูกหลายอย่างครับนี่มีต้นมะละกอ มีต้นกล้วย นี่ครับขนุนครับ ครับเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งนู่นครับจะไปทิ้งใน ป่ามะม่วง ตรงนู้นครับ ครับเรียบร้อยครับ เอาขยะมาลงเท่ากับเอารถมาติดลมครับ เออเมื่อคืนฝนตกครับดินมันก็ออก รวมๆนิดนึง นี่ครับ เอาขยะพวกนี้มาทิ้งครับ ก็ ทิ้งในที่ตัวเองครับไม่ใช่ที่ คนอื่นนะครับ ทิ้งในที่ตัวเองครับ รถดันติดลมอีกครับนี่ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าครับ มาครับเดี๋ยวลอง ออกไปดูครับจะไปได้ไหมครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ ไปได้ไปได้ครับ จะฟ้าเกือบมืดครับ โอ้ นู่นครับ ฟ้าใกล้มืดแล้วครับ โอ้ ดินก็ไม่หล่มเท่าไหร่ครับแต่ว่ามัน เอาขยะลงแล้วมัน ไอ้ฝาข้างนะครับ เปิดข้างแล้วมันลงไปค้ำกับกองขยะนี่ครับ นี่ครับ ดินก็ไม่หล่มเท่าไหร่ครับ แค่ขยะมันดึงไว้ครับนี่ เกือบออกไม่ได้ครับ ออกน้ำเลยนี่หว่า ออกน้ำเลยครับ ครับก็ กลับบ้านครับ ข้างหลังไม่ได้ปิดครับ เกือบมืดครับ ครับขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ